สวัสดีเดือนแห่งความรักนะคะ ความรักใดๆเนี่ยก็ไม่เท่ากับความรักที่เรารักตัวเองให้เป็นรักให้ถูกที่นะรักให้ถูกทาง วันนี้ก็เลยมีเมนูนะคะที่อยากเสนอเป็นเมนูที่ love love รักมาตั้งแต่ตอนที่ ยังเป็นเด็กแล้วแล้วเป็นเด็กเนี่ยก็เป็นเมนูที่แบบที่บ้านเนี่ยทำให้ทานบ่อยมาก แต่บังเอิญว่านะคะตอนโตขึ้นเนี่ยเราอะ ก็เลือกที่จะ ไม่ทานแป้งเพิ่มมากขึ้น แต่เราก็ยังชอบเมนูนี้อยู่เราก็เลยหานะคะวัตถุดิบอื่นที่มาทดแทนนะคะ เราก็มาเฉลยกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเมนูผัดมักกะโรนีเส้นบุกโอ๊ตค่ะ อันนี้นะคะเป็น เส้นบุกโอ๊ตนะคะที่ทำนะเลียนแบบนะ เส้นมักกะโรนีซึ่งเป็นแป้ง ซึ่งแป้งเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่ทานนะคะ ร่างกายที่ให้มันดีขึ้น ฉะนั้นเริ่มต้นนะคะ เราจะต้องรักตัวเองให้เป็น รักให้ถูกที่และถูกทาง วันนี้ก็เลยมีเมนูที่ทำจากมักกะโรนีบุกโอ๊ตนะคะ มานำเสนอค่ะ เราไปรับชมกันเลยว่ามีเครื่องปรุง มีวิธีการทำอย่างไรกันบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ